สวัสดีครับ พามากลนมันยายหัด ยายหัดเอิ้นมันหยังครับนี่ เอิ้นมันหยังก่อ มันข้าวก่ำติ นี่วะนี่ หลุดบ่เป็นหยังหรอวะเนาะ หลุด
บ่เป็นหยัง
มันหักแล้ว นี่บ่
เออ เอาขวดออก
ขวดออกทางนี้
เออ เออ แค่นั้น
สิบ่ จังใด ไปจังใด มาจังใด เออ มันแล้ง
เออ มันบ่แล้งหัวสิใหญ่
นี่หัวมันเนาะครับนี่ ว้าว บ่ มันบ่เลิก มันบ่เลิกนี่ เออ มันอยู่เทิงๆ คั่น มันบ่อยู่เลิกดอกเนาะ มันแค่นี้บ่ ยายหัดนี่ เนาะ นี่ งัดขึ้นก็ขึ้น ป๊าด หัวนี่แหมพี่ หัวใหม่หัวเก่านี่ ยายหัดนี่
หัวใหม่นั่นล่ะ
หัวใหม่ติ
มันแล้งอยู่ไส มันแล้ง
เออ
อันนี้บ้านเฮาเอิ้นมันหยังก็มันเลือดแม่นบ่
เออ มันข้าวก่ำมันเลือด
ข้าวก่ำมันเลือด นี่อันหนึ่งติ นี่อันนี้ เออ นี่บ่อันหนึ่ง
แกงใส่ปลาย่าง
อ๋อ มันแกงได้อยู่ติ
ได้
นี่หาเฮ็ดจั่งใดนี่
เออ ขวดออก
มันสิบ่ถืกหัวสติล่ะ นี่บ่
ขวดออก ขวดออก คนง่ายคือหยังนี่
นี่บ่
นั่น นั่น
มันแม่นอยู่ มันแม่นตินี่ ป๊าด จั่งใดหัวมันคือ หัวหน้าหัวบักใหญ่หนึ่งไป จั่งใด ตัวแทนนั่นมีสายเด้นี่ ปุ่ม นี่แม่ก็หัวใหญ่เติบอยู่เด้นี่หั่น หัวเก่าบ่ อันนี้หัวเก่าบ่นี่ หัวเก่ามันเด้เนาะนี่ มันจั่งใดนี่ มันเป็นแบบ นี่เบิ่งเด้อครับ ชื่อได้ไง ป๊าด เราก็ปลูกได้นี่เนาะ ตะกี้ไง ตะกี้ไงสายเด้เนาะ เราปลูกเนาะ เบิ่งไง
ไว้ตัวอย่างมันสูญพันธุ์
มันข้าวก่ำ ตะกี้ หัวนี่เด้เป็นจั่งใดนี่หัดนี่ มันก็ใหญ่ดี ก็ม่วงอยู่เด้เนาะ ทางเห็นเหลียวจั่งซี้มันก็ม่วงอยู่ เอา ตอนพ่อสับออกคือบ่ม่วง
มันกูคือกลาย
โอ้ย เอา
มันกูคือกลายพันธุ์บัดนี้ โอ้โห จริงมันเป็นมันม่วงกูคนกินกูปีเนาะ เยอะ
มันแล้งพอติ มันเลยบ่ม่วงให้ติ เฮ็ดจั่งใด เออ จะต้อง คันหันมากินก็คือ นี่ไงหัดอันเบิ่ง บักใหญ่หนึ่งครับ <laughs> แต่ว่าเหลียวนี่คือม่วงอยู่นี่หัดนี่ เนาะ นี่เหลียวแบบนี้แหม ยังม่วงอยู่เด้ นี่แหม นั่นแหมนั่น แต่พอเฮาสับมันคือบ่นี่ สิดีอันหนึ่ง มันลงหัวดีอยู่เด้ล่ะนี่หัด จะลงหัวดีอยู่ อีกหัวหนึ่งกระป๋อง <laughs> บักใหญ่หนึ่งเด้หุ่นแม่หัว นี่แม่ในหัดนี่มันม่วงม่วงอยู่นี่ เอา แล้วมันคือ พอสับออกแล้วคือบ่ม่วงคั่น
จังหวะ
มันเป็นแค่สีจังสีซื่อๆ หัวบักใหญ่หนึ่งเนาะ
เอ๊ะ มันก็กลายพันธุ์วะ ตัดกันนะ
ได้อยู่เดี๋ยวนี้ครับนี่ เออ อันนี้ได้อยู่นี่ อันนี้ นี่ม่วงอยู่นี่ครับนี่ นี่อ่ะม่วง มันมีสองอ่ะ พันธุ์เหรอวะ
สองพันธุ์มั้ง
สองพันธุ์ผสมกัน นี่ไงฮะ นี่คืออันมันอยู่นำเดียวกันเด้นี่ นี่ครับพี่น้องเบิ่งพุ่น ม่วง นัด มากินนัด
ปลูกเกิดเบิดอันนี้ตอง
เออ เอาไว้จะปลูก คันบ่กินอันรอบอันนี้ก็คือมันก็สิฟาวไปเลยบ่
กินปีนี้ล่ะ คันกินปีหน้ามันเป็น
มันก็เป็นหัวเก่าเลยบ่ บัดนี้เฮาก็ต้องปลูกใหม่ ค่อยปลูกใหม่แล้วก็กินปีหน้าอีกสิว่านี่ มันก็สิสลับกันเนาะครับ หน้าฝน
มันสิเป็น มันเป็นหัวเก่าแล้วมันสิกินหัวเก่า มันหัวใหญ่กว่าเก่าเลยบัดนี้ บ่คนแฮงดี
มันบ่แซ่บ สิแซ่บคือเก่าบ่บัดนี้
แซ่บ
ม่วงอีหลีของแท้
แต่ว่ามันสิกินหัวเก่าเป็นอาหารไหม
ม่วง นี่ อันนี้จังม่วงพี่น้องนี่ พี่น้องแมว
นี่
เออ
ของแท้
<laughs> อันนี้จังแมน นี่เนาะครับ นี่ฮัดเราคนให้แล้วเรียบร้อยพี่ อันนี้ค่อยมันม่วงพี่น้องพี่ เห็นบ่ มันสิมีความม่วงๆ อยู่ในเนื้อมันเนาะครับนี่ เออ อันนี้ นี่ฮะ เราก็สิปลูกไว้คืนเนาะ ปลูกไว้คืน เพื่อกินปีหน้าต่อไป เออ เนี่ยนะครับ อันนี้มันนี่อาจสิเป็นอีกพันธุ์หนึ่ง บ่แม่นม่วง <laughs> บ่แม่นม่วงนะครับ อันนี้ม่วง เอาไปเฮ็ดขนมหวานกินนะครับ เนาะ ไปกันเลยครับบัดนี้
จับเย็บ
เอาก็มาเฮ็ดแม่นล่ะ
ตัว
สั่นตัวเนาะ
บอกกันตัว
เอากับคนเฮ็ดเป็นเนาะ
นั่นเด้ เฮ็ดอีหยังเกาะ เฟรนช์ฟราย
เออ ก็ได้
เออ
ฮะ มันได้อยู่ติ
กันเฟรนช์ฟราย บอกมันฝรั่งมาตัว อันนี้ก็เฮ็ดได้
นะ มาหั่นแล้วนะแม่ มาหั่นให้มันเป็นแล้วเร็วมา
ก็เฮ็ดรูปเปีย
ก็มาหั่น
เจ้าจะเสนอ
หมายถึงก็มาหั่นให้มันเป็นเส้น
เจ้าก็บ่เคยกินติ
เคยกินอยู่แต่บ่เคยเฮ็ด
ใส่อันคุล้าง กะละมังก็ได้ ให้เขาฝานแล้วก่อน
มาโดดไม่กำลังใจข้างๆ กินเป็นอย่างเลย
เขากล้องเขาก็ได้
มา ดาราช่อง
เอาตอนใหญ่มันไหน
เอา
เพราะสมควร สมหัวสมควรนี่ล่ะ
พอดีนะ เอาพอลงปาก
ถ้าเฮาบ่แช่ เฮาก็เอาตอนน้อยๆ เนาะ
มันเป็นอย่าง
แช่หยัง
อันนี้ยากเนาะ บ่ต้องแช่ปูนเนาะ
ต้องแช่ดอก แช่ปูนมันก็สิแข็ง
มันเป็นอันเมือกอยู่ มันหาเขาแบบสูตรใหม่เดี๋ยวเราจะไปสูตรสมัยเก่า สมัยเก่าอยู่เสร็จ
ใช่ เขาแช่น้ำ
กอง
กองดักใส่
กองดัก กองดัก
ผู้ใดก็มีแต่กองดักใส่กอง
เป็นหยังก็ได้ตัวเฮาเฮ็ดแล้วแหม เฮาเป็นคนเฮ็ด
เฮ็ดหลายปานใด
เฮาเป็นคนเฮ็ดเป็นหยังไงตัว
เออเนาะ ดีบ่ดีก็เฮาเฮ็ดดอก
เออ ดีบ่ดี เฮาตัวเป็นคนเฮ็ด เฮาเฮ็ดแบบบ่เบิ่งคลิป
เออ ก็เฮ็ดตามกระเยื่อมเฮานั่นล่ะ
ฮะ เออ บ่เค็มก็บ่เค็ม
นำเสนอแต่
คืออะไรอ่ะ
มะม่วงดอง
อ๋อ
ชาววังบ่ สูตรชาววังบ่
อันนั้น
สูตรเจ้าสวนเจ้าไร่เจ้านา
เดี๋ยว
มะม่วงดองสูตร
เอาไปเฮ็ดให้มันเป็นเส้นๆ ไง
จังได๋ล่ะ
บ่เฮ็ดเป็นไฟไปนี่
ยัง
ก็หยำคือเก่าบ่
หยำอยู่ แต่มันสิมาหลงปากกูเห็นว่าก็ได้
เอาทำนี่บ่
มันสิได้อ้าปากใหญ่ๆ นะ
อ้าว อิ่มแล้ว
เป็นไฟตอนทำนี่
เดี๋ยว เดี๋ยว
เป็นไฟ
เออ เอาเฟรนช์ฟรายบัดนี้เอา
เป็น
เป็นหา อันนี้ก็เป็นยาง มียางอยู่เนาะ มียาง ถ้าเข้านี่มันมียาง
น้อยเขาก็มีอยู่เด้ล่ะ เขาก็ไปซื้อเอาอยู่เด้
ยางนะ
<laughs> มียาง
ใช่ ก็เหมือนว่าเราไปเอามานี่เราก็ไปซื้ออยู่นะ
ก็ได้อยู่เนาะ
ไม่ไปขอนะ
เท่ากับ เออ เท่ากับได้แหละ เออเนาะ ได้อยู่ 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 แต่ว่ามันเบิ่งเนี่ย มันมีความแบบอันนี้เนาะ มีเมือกๆ ของมัน มันสินัวเด้เนาะ บัดนี้เนาะ มันเวลาเฮาบวนมา มันสินัวอัวรัวอยู่เด้ เฮ็ดตุยๆ อยู่ เหนียวตึงๆ อ๋อ นี่เฟรนช์ฟรายบ่
เฟรนช์ฟรายเขาเฮ็ดจากอีหยังไง
<laughs>
เขาทอดซื่อๆ
เจ้านำเสนอวะ
มันก็สิเป็นมันทอดตัวสั่นๆ
ใช่
แม่น เออ แค่นั้น แต่ว่าเขาสิใส่เกลือนำบ่
ก็สิแม่นตัว
ใส่เกลือบ่
เฮ็ดให้มันเป็นลาย ลายดีๆ
หลังจากที่เฮาล้างแล้วก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะครับ เฮาก็สิต้มน้ำ ใส่น้ำพอจักครึ่งหม้อนี่บ่นะแบบนี้ ครึ่งหม้อดีเนาะ เออ เพื่อ แล้วก็จากนั้นให้อัน หลังจากที่เดือดแล้วเนาะครับ ก็สิใส่ใบเตยไปลักมา <laughs> ใส่ใบเตย
บ่เห็นแต่มือดอก
ด้วยอะ ทำไมต้องขอด เพื่อความสวยงามเฉยๆ ไม่ได้มีสาระสำคัญอะไร น้ำมันก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ ก็สิเอามันที่เราหั่นไว้ลงในหม้อนะครับ โอ้ โดด
หลังจากที่กลนมา เชฟ กลนมา ไอ้กลนมันมาแล้วมาเชื่อมต่อทีนี้
เชฟหายอีกแล้ว บางเห็นน้ำฝนลด เออ
เอาใส่
ท่านผู้ชมทางบ้านก็สิได้
อันนี้คือ
ได้รับรู้ถึง
อันนี้
น้ำฮ้อนแล้วบัดนี้ เอา
ใส่เชฟใส่
หลังจากนั้นก็คนตัวลายเตะ จากนั้นเราก็สิใส่
น้ำตาล
นอตอลงไปนะครับ นอตอ
บ่ต้องอัน
ใส่ประมาณเท่าใด ครึ่งโลบ่ นอตอประมาณเศษ 1 ส่วน 3 นะครับ รองไปก่อน แล้วก็สิเป็นกะทิ กะทิ ที่เป็นกะทิ เฮาก็ใส่กะทิ
กะทิกล่อง
สำเร็จเลยเนาะครับ กะทิกล่อง ลองเบิ่ง
ลอง ลอง ลอง
ใส่เบิดเลยบ่นะแม่ม หรือว่าครึ่งหนึ่งก่อน หรือยังไง
ใส่ ให้ลองก่อน ให้อย่ามันมันโพด
มันสิมัน ลองคนก่อนเนาะ มันสิ
คนใช่ไหม คนบ่นี่ป้าแต๋ว
ไม่ ไม่ต้องให้มันแตกมัน
คน อ๋อ
ไม่รู้สิ
เหรอ เออ เนาะ มันก็ตามกระเยิมเราเลย
แต่พอเรียก
เดือดแล้วครับ หลังจากที่เราใส่น้ำตาลไปแล้วเนาะครับ ชิมรสชาติแล้วน่าสิพอแล้ว โอเคแล้วเนาะ นะครับ ใบเตยอาร์สยามกัน
ยังกว่า
อันนี้เราใช้ได้แล้วเนาะ น้าแหม่มได้แล้วแม่นบ่นี่ โอเคเนาะครับ ตักกินนำกันบัดนี้ครับ มาเด้อบัดนี้ พี่น้อง
หวาน
แล้วล่ะพี่น้อง มากินนำกันครับบัดนี้